มันจะมาแย่ขายเนาะ เฉพาะอันนี้มันซื่อๆนะ
ใช่
ปิดมันนี่3,800
จอรูปเปลี่ยนเบิดอันนั้นแหละ จ้าทุเรียนจ้า
ถ้าได้เห็นอีกแล้วทุเรียน
หล่อตาหล่อใจเหลือเกินเนาะ ยิ้มเป้ยมันในทุเรียนมานี่
ยิ้มไม่หุบ
ออกเสียงไงนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับ
ช่อง อัน
อันบ้านนอก
อันบ้านนอกนะคะ
<laughs> เอามาหลีหลังกล่องซื้อ
วันนี้พาผู้หญิงมาอย่าง
เออ
มา
สิได้ย้ายบ้านมาอยู่เนี่ยทุกคนเลย
เปลี่ยน
อืม
รถ
ซื้ออีกหลังสิ
กินฮอดสร้างร้ายบอกแล้วบิ๊กใหญ่ทำไมไม่ซื้อโตโยต้ามันก็ชอบอย่างนี้แหละบอกมันเป็นทุกขั้นเลยไปเบิ่งในกลุ่มฟอร์ดนะ
แปลงรถ
อืม
เป็นมือเดียวกันเบิด
เขาเอิ้น เขาเอิ้นโรคประจำตัวของแต่ละรุ่นนะเออ
มันเป็นระบบมันนะมันเป็นแบบ
มึงก็บอกเปรียบเทียบไปเข้าหายมึงเนาะ
บอกอีหลีมันเป็นเบิดผมไปเบิ่งอยู่ในกลุ่มครับเป็นมือโอ้รถผมก็เป็นเหมือนกัน
อืม
เอาเปลี่ยนจอมาเป็นหรอเปลี่ยนจอซื่อเนาะ มันด่าถูกบ่
อืม
หรือเป็นเอง
หมอมันเออเหลอซื้อ
กับเมียนะก็เลยสัตว์จอแบบคำซี
โอ้
ไม่ว่ารถคำซีจอแตกนะสัตว์จอเลยฮะ
โอ้
อันนี้ก็สัตว์กันอีกกับเมีย
แม่นว่าจะรอน
<laughs>
จะซาจอบ่นี่
สัตว์จอ สัตว์เมียอยู่บ่กล้าสัตว์ เลยสัตว์จอเสีย
บ่แม่นเนาะบ่ยอมข้อมูลกันทุกคนไป
อืม
ถ้าเป็นไงเอาซื้อจอมาเนี่ยทุกคนที่เบิ่ง
ตู้ไหมอัน เอาตู้ไปนั่งในรถนะไปฟังเพลง
นี่ไว้ไหม
อันไหน เออเจ้าของก็ซื้อสิอยู่แต่ในกล่องละว่าเจ้าของเป็นพระเอกเนาะ
นี่
ไปพาพี่น้องไปเบิ่ง
มาสองคันมื้อนี้
อืม
สาวๆมันขี่นำกันมันมากับบิ๊กใหญ่มาหั่นนี่ น้องตั้งแก้วบ่ นี่แหละ ยายสร้างซ่อมรถนักร้องอย่างเงี้ยเลยมื้อนี้มาดูแห่งมาเที่ยวหน้าเนาะ
ยังสิมีแนวมาอยู่
บิ๊กใหญ่มันก็หาสร้าง
คันดำบ่แม่นเคยมานี่บ่คันดำนะ โอ้เอ
เออคัน
คันนี้ก็มา3เทื่อ
ดำก็มาตัวมันบ่คันรถเก๋งมันน่ะ
4เทื่อเลยนี่
ยังบ่เคยเห็นแต่คันนี้
ซิตี้นะ
คนคันดำเคยมา
ซิตี้สีดำอ่ะ
บ่วะ
บ่
ซิตี้หรือซีวิกเอ้ย
เคยเห็นแต่คันนี้
ซีวิก
ซีวิกกัน
บ่เคยมาเนาะ เอากูเฮ็ดอยู่ไสวะโอ้กูเฮ็ดอยู่ห้านตัวนั้นเอ มาตอนนั้น
โอ้ มึงมาเปลี่ยน ติดฟิล์ม
บ่เปลี่ยนแบรนด์แล้วก็
โอ้เปลี่ยนแบมึงเปลี่ยนอยู่ลานอุดรนั่นแหละ
เปลี่ยนแบรนด์แล้วก็แอร์มันหัวอีกตัวนั้นก็ได้
เกี่ยวกันบ่
เปลี่ยนจอเป็นแต่อย่างโอ้ยแม่นรู้จังได
ก็
ใช้เวลาไม่จะโดน
ใช้เวลาอยู่เพราะว่า
บ่จักกันยาก
มันต้องถอดเป็นท่อนเป็นท่อนออก คือมันเสี่ยงอะนะน็อตรถใหม่ๆเสี่ยงคือมันจะดึงข้างบนเลยบ่ได้มันจะดึงตั้งข้างล่าง
เสียงจังได
ไล่มันหักละ
ขึ้นเทิงๆอะนะ เพราะว่าเปลือกมันจะซ้อนซ้อนซ้อนกันขึ้นไป
เปลี่ยนจอเป็นไงมันล้วนทุกคน
ดาราทั้งเล่าด้วย
อ้อเอามานำบ่นี่
เห็นแต่เขาเอิ้นแบกือ มาเบิดครอบครัวนะนี่
มาเป็นครอบครัวนี่
ทั้งคนทั้งหมา
เป็นบูลด็อก มันชื่ออิหยังเนี่ยเคยเห็นแต่เจ้าถ่ายลง
เข้มเบะ บักเข้มเบะ
เข้มเบะ เข้มเบะ
ติดพอ มีใครอยู่กับมัน มีอยู่มันไปอยู่มันอยู่กับคน
เข้มเบะก็มาเที่ยวอุบล
เออผูกเขาแน่เพื่อนเบะ หมูคืองงเขาสิบโตอีทางว่าเนี่ยมันสิคิดว่าหนูนั่นนี่
พุ่น ไปเข้มเบะไปพุ่น
ไม่ได้คิดว่าไม้นี่เอาไปมึงเบะมันบยันเขาเบิ่งเด้เบะ
เบะพุ่น
มึงได้ขยันเบะ
ไปมาไทยกับมาลาวเบิ่งนี่ดู
มึง
เอา สงครามไทยกับลาวนี่ดู
เฮ้ยเอากับพม่าก็พอแล้วจะมาเอากับเรา
คอมเมนต์
เออขมิ้นเหรอ เปีย
อ๋อต้องเหลือคอนโซลเบิร์ดเอาเบิร์ดเลยไป มันต้องเปลี่ยนแต่จอหรือเปลี่ยนเบิร์ดอะไร
เปลี่ยนเบิดเลย
หรือเป
เบิดสุดนะซื้อมาเบิดสุด
ลี่ยนมาสุดเลย คือแม่ซอยเมนบ่มันนี่หรือมาเล่น
อันนี้มันเลยนะ เฉพาะแต่เขาขายเนาะกูไปถาม มันจะไม่แยกขายเนาะ เฉพาะอันนี้มันซื่อๆนะตัวบิดมันนี่3,800
ใช่ อ๋อทั้งหมดแยกมึงซื้อแยกกัน
แมนเฉพาะตัวแยกช่วงว่าตัวแยกพี่นี่ตัวนี้นี่3,800
เออ
368
แพงอยู่
ตัวบีบมันนะ แต่ว่าชีเอาจอเก่าป้าไว้ให้อ้าย บางทีแบบมีดูขามาเปลี่ยนกันแล้วค่ะให้เราเปลี่ยนให้เขาตัวนี้มันเนี่ยนะ
อืม
ตัวนี้มันเนี่ยนะ พอถามเขานะมันจะแยกออกเนาะกรอบมัน
โอ้แต่มันก็ถอดไปใช่ได้ตัวชุดมันมันใส่ได้หมดตัวนั้น
ใส่ได้
ปกติ
ปกติตัวนี้มันนี่3,800กูถาม
พายเป็นไงมาสอมลานหูใจนะไปลาดเดือนนี้เป็นไงมันมีประสบการณ์ถึงชาติมาหลายเทื่อละเจ็บมาเยอะ
เขาเห็นเขาเป็นคนลาวเขาก็ฟันเขาเลย กูบ่ติดอกกูเปิดห้านกูก็สิฟันคือกันหน่อยเนาะ
บอลรอบมันใครอยู่มึงก็สลาดอยู่มึงก็บ่ได้โง่ เขาแต่ถือเงิน2-3 หมื่น รอบนั้น
เปลี่ยนอันนี้ก็เปลี่ยนพัดลมมาซะ
เปลี่ยนนี่ก็เปลี่ยนนี่เลยไว้แม่นรอบนั้น พี่บูชาร์จไว้2-3 หมื่น
เปลี่ยนพัดลมพัดลมเพจะต้องเปลี่ยนเบิดต้องสั่งมาจากกรุงเทพอย่างเดียว
เปลี่ยนดีเลย์สิ
แต่ว่ามื้ออื่นจะมาเอาไปเฮ็ดให้อ้าวสั่งมาจากกรุงเทพมันไวป่ะนะผมว่า
เปลี่ยนรอบก่อนเปลี่ยนดีเลย์ตัวเดียว400-500 บาท จนให้สร้างพันไป ใครก็เสีย30,000อยู่ตัว
จริง
จิบให้กินเขา
เจ็บเลย
อิซุนี่วะถ้ามันแล้วเลยจะเสียแววมาถ้าบ่แล้วก็จะมื้ออื่นบ่ยากดอก สิพาไปกินข้าวซุนี่ ใครอยู่มีคนหมางซอยอยู่คนมีแก๊ก โอ้หมู่เป็นคนหมางคนแกะซอย
บ่ฝากปานใดดอก
เบอร์ อะไรวะเบอร์
เขาบ่ได้ไปใส่ดอก
7
เอาแบบใจเย็นเลยบ่
เออเขาบ่ได้ฝากมื้ออื่นมันเอาก็ได้
ฝ่าวร้ายมันติดต่อสายบ่ครบเลยเนาะอย่าเร่งสร้างเนาะ
เอาจอกระท่อมมาใส่แล้ว
ปล่อยสร้างเต็มที่โลด นี่แหละโอ้สั่งเหม็นทีมงาน
ขอแต่มันติดนะทุบเขาจอก็เป็นคือกันเนาะ มันบ่ฮู้มันเบิ่งบอกที่บัดนี้
อันนี้ก็สร้างโตโยต้าเขากันเนี่ยนี่ เรียนโรงเรียนโตโยต้าเรียนจบโรงเรียนเดียวกันอันนั้นรุ่นอ้ายกูปีหนึ่งนี่รุ่นน้องปีหนึ่งนี่ เรียนหลังกูปีหนึ่ง
เจ้าก็แปลงเป็นดิซะสร้างสีเนาะเจ้า
กูเรียนสร้างสี
เอาเฮ็ดได้บ่นี่
อันนั้น
ได้บ่นี่
บอกไอ้ไม่โกซื้อปั๊มลมให้กูที่ละกูจะเฮ็ดสีฟรีเบิดทั้งล้อซะยังเลยเอา
สิมอบหน้าที่ให้เจ้า มาโก้เลยซะมันเกี่ยวหยังกับกูเลยสิวะ นี่เฮ็ดได้บ่นี่คือโป้นี่
ปั๊มลม15,000
ตัวนี้ตำแบะตัวนี้ตำแพะ
ตะกี้กูหอนเงินกูขายตะกี้นั่น
นี่เด้นี่ ตัวนี้กัน
แล้วซื้อให้กูบอกกูจะเฮ็ดสีลอยมึงเบิดสีลอยเลย
เท่าไรค่ะนะซื้อนะเท่าไรปั๊มลมเท่าไร
15,000
15,000ไปซื้อควยก่อน
ไม่แต่บนรถมึงบาทมึงขี่เขามาหากูได้คือต้องฟรีเอามึงซื้อแต่สีเองมึง
เนาะ
เอ้า
ซื้อให้15,000 บาทเดียวได้เลยเนาะ
ถ้าบางสีจะมาสอบนะมึงเรื่องเผื่อมึงก็เก็บค่าได้ด่ะ
เนาะ
ปรับลมกูนั่น
ปั๊มลมเป่า
แบ่งกันฟุตละ 50%
เอาตัวน้อยก็ที่ปั๊มลมเป่าซื่อๆแต่ว่า
ปรับลมมันต้องใช้ทั้งใหญ่ทั้งหน่อยบ่ได้ทั้ง100
ทางใหญ่วะ
ลิตรซ้ำนี่ยังบ่ได้เลยนี่ใหญ่กว่านี้อีก
บ่ได้วะ
ใหญ่กว่านี้หน่อยนึง ตัวนี้ 50 60 ลิตรเอาทั้ง100 ลิตร
โอ้ เอาไปรอซื้อมือสองเขาบ่มีบ่ซ้ำหา6,000
มันสองก็ประมาณ8-9 พันนี่แหละ ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงแบบนี้แหละ ลมเวลาผลมันยังพอนะยังถึง
ได้เนาะ รถ
และเกิดมันจะงามเวลาผิวของผลนะสิ ดูจะงามเลย
บักเพิงแห้งอะนะเขาแห้งมักจูดตลอดเนาะ เขาก็เอามาเฮ็ดแบบธุรกิจ
เพื่อคิด
บางทีก็จูดรถมันต้องเฮ็ดที่มันเลย
มันมึงจะไปวางแผน เอาเอาฟ้าเบียร์ไปขูดรถมันบ่ไม่เฮ็ดสีมันนี่
ใน TikTok เวลามันมี
ไปบอกเลยบอกหัวกันเลยทุกคน
ไปบ่
เอาตู้มาฉลองวันเกิดบ่อันเนาะนี่ เพื่อนผมมีมาฟังเพลง
ไม่ว่าติ
Happy birthday to you
เออ
วันศุกร์วันศุกร์เด้อ
Are you okay?
อยู่มันหอวันศุกร์เด้อ
มื้อนี้เฮานี่ก็
Happy
สี่เลยเด้
มา
birthday
เออ
ถือวันเกิดพอดี
อ่า
Happy birthday to you.
เออซียูสลองวันเกิด ก่อน
Are you okay?
ไปพอกันอยู่ตลาดทุกคน
ไปทุกคน
ให้สร้างแล้ว
ไปเม่นฝากกันด้วยครับ
ครับเดี๋ยว พักหา
สั่งเม่นในตำนานเสื้อใจเลยนะ ใครสนใจโทรหาอันมานอกรถ
เปิด
เบอร์โทรหนาซ่องอะไรไผมาอุบล หรือว่า
เท่เว้ยมาเรา
เราประกันบิ๊กแงนบิ๊กแงนมา 3-4 เทื่อเลย
เขาสิมาจีบได้ป่ะ
ซื้อแพงไว้ข้างบน
รถ นี่รถมันอีดีนี่รถมันแท้ๆนี่
หมาบ่ซื้อหยัง หมามันซื้ออยู่ไทยนะครับ
เอาซื้อได้หรอ
เฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของเนาะมันบ่ได้เสียค่าเช่า
ซื้อคนรู้จักนะปกติเขาขายกับหมื่นหมื่น 15,000 17,000
ไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตลาด
โอ้ราคาประมาณนี้
แม่น
ประมาณนี้ประมาณนี้
ว่าทุกคนเนาะตัดภาพมาอีกมือหนึ่งเนาะเป็นแรงวัน
96 บาท
พุธห้องไป
ยังเหลืออีก4
นิตา
บาทก็
ได้นับเหรียญไปยังเจ้า
ฮอด 100แล้ว ฮะนับเหรียญ
อยู่ลาวมันใส่บ่ได้แม่นบ่มันใส่แต่แบ่งเนาะใส่แต่ใบเหรียญมีจักเหรียญใส่โซ่เหรียญเบิ่ง
96 บาทนี่ยังเหลือสิ
เจ้านับถืออยู่บ่เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10
เหรียญ5
ฮะ
เอ้ยเหรียญ10นี่
เจ้านับถืออยู่บ่
เหรียญ10ถืออยู่มันยังสิบ่ซื้อน่าเหลืออีก4 บาทก็ฮอด100ละ
ใส่โอ้อีก4 บาทก็ขอ100
อือหือ
อันนี้ได้5 บาทเนี่ยมันเป็น101 บาทบ่
อือหือ
ก็เหรียญบาทออกบ่เป็นหยังมันก็101 บาทเอา
นี่เด้
ทุกคนเนาะเขาจะแจ้งข่าวตอนแรกซ่อมจอเมื่อคืนนั่นแหละจอนี่บิ๊กใหญ่นี่แหละนี่จอตัวนี้เนาะนี่กลับมาใส่จอเก่าคืนเลยเพราะว่านี่เนาะที่เขาสั่งมานี่แหละที่บิ๊กใหญ่สั่งมานี่จอเนาะจอสิได้ส่งกลับคืนเนาะจอมันบ่ติดทุกคนเราก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจนได้กลับมาใส่จอเก่าบิ๊กใหญ่กำลังสั่งอีกหม่องหนึ่งเนาะสั่งร้านใหม่สร้างเพิ่นแนะนำให้สั่งอีกร้านหนึ่งเนาะตัวนี้ 8,500 นี่จอมืดไปเลยนั่นบ่ติดซ้ำติดแต่ลูกเล่นซีดีจอนี่มืดไปเลยก็เลยบ่ได้ซ้ำไปซ่อมเมื่อคืนนี้ก็เลยสิบิ๊กใหญ่สั่งใหม่นั่นแหละตอนนี้เอารถบิ๊กใหญ่มาสิมาส่งของให้บิ๊กใหญ่เนาะ
เอาบิ๊กแล้วนอน
ส่ง ฮะ
เอาบิ๊กแล้วนอน
พอบิ๊กนอนพักผ่อนเนาะ
แม่นเราเมื่อยเราเมื่อยตั้งแต่อยู่หาดเขาล่ะ
เมื่อยอยู่ไส
ตั้งแต่อยู่หาดเขา
โอ้เมื่อยหลายมื้อได้อยู่ตั้งแต่อยู่เสพุ่นเอาก็มีหยังก็ซอยเหลือกันไปทุกคน
อยู่เสแล้วตื่น10 โมง11 โมงมานี่กะมานี่ฮอดด่านก็12 โมงฮอดนี่กะ1 โมง2
ขับรถก็เมื่อยนำแหน่เด้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีกเมื่อคืนก็ดึกเมื่อคืนก็3
โมง
โมงจึงนอน
เบิ่งติเหรียญ
นี่แหละจะเอาไปส่งเคอรี่หรือไปรษณีย์หรือแฟลชนี่แหละทุกคนเนาะส่งไปคืนเขาเจ้าแค่แน่อ้ายเราโอนเงินมาคืนให้แล้วเนาะ 8,500 บาทครบเบิดทุกบาททุกสตางค์เลยใครแน่คนไทยเพิ่นก็ดีเลยล่ะเนาะบ่เฮ็ดเสียชื่อเสียงชื่อคนไทยว่าโอนเงินคืนบิ๊กใหญ่เขาเจ้าก็โอนเงินคืนบิ๊กใหญ่ 8,500 เรียบร้อยเฮาบ่ได้สนใจเฮาก็สิส่งของกลับคืนเนาะส่งของกลับคืนให้เพิ่น
มันเป็นเงินลาว
เพราะว่าเพิ่นโอนมาก็เต็มจำนวนนะ เราจั่งสิไปซื้อเครื่องมาเฮ็ดลาบบักจองอยู่เนาะ ลาบบักจองกับผมก็บ่เคยเฮ็ดคือกันแต่ บิ๊กใหญ่ซื้อบักจองมาเนาะแบ่งให้พ่อกับแม่บ่ว่านไปหน่อยหนึ่งคนละครึ่งนั่นแหละ บักจองก็แพงแพง
อันนี้เงินลาว
โอ้รวยรวยเว้ย
เงินลาว
คือรวยแท้วะ
40 41 42 42
ก็สิไปส่งของแล้วก็สิไปซื้อผักอยู่ตลาดนั่นแหละทุกคน ซื้อผักซื้อปลามาใส่ลาบบักจองซื้อบักหอยนั่นแหละ
12 บาท
หาได้
เงินพอบิ๊กแล้วเอ้ยเมละฝาก
ผักหยัง
เงินไว้ตืมให้เราอีกก่อน
โอ้
เหลือ1 บาทเอ้ย
เงิน เงินหยังเงินบาทหรือเงินกีบเงินกีบ
เงินกีบ เงินบาทนี่สมมติ
โอ้ถ้าเงินบาทหลายใบแนวนี้มันก็หลายร้อยเนาะ
54 บาท
เพราะว่าอยู่ไทยมันมีแต่เหรียญเนี่ยมันบ่มีใบ บ่มีใบย่อยมีแต่เหรียญ มีแต่ใบ20ไปทุกคนเดี๋ยวไปส่งของให้บิ๊กใหญ่ก็
นี่เด็อันนี้ก็ใบอันนี้ก็10 บาทอันนี้ก็10
แม่นบ่
10,000
ไป ออกเส้นหน้าบิ๊กซีนี่แหละ
10,000เงินลาวก็ทำว่า10 บาท
บ้านงามบ่นี่ตานี่ งามบ่
งาม
งามเนาะ
มีอันนั้น
งามเด้อผม บ้านนอกดาวได้อยู่ไทยมันมีบ้านนอกดาวขาย งามเป็นหลังหลังละหลายแสนบาทอยู่นี่แล้วแต่ เอาตามงบเนาะ ตามงบ ยาว ไปทุกคนเดี๋ยวไปส่งของให้บิ๊กใหญ่ก่อน ไปกันเลยจ้าไปกับสองสาว
ไป ฮะ
เอ้ย
สาว เอิ้นนี่ดีสาว
ฉันเป็นสาวนะคะ ไปกันสองคนเนาะ
ถ่ายใบสาหนาไหม
โอ้
หรือว่าถ่ายแล้ว
ถ่ายนะครับ อย่าง เอ๊ะรบกวนนะครับ โอเคครับผม นี่เนาะ ส่งให้แล้วเด้อเนาะ บ่มีแตกเนาะเอาช่อง YouTube เป็นประกันโลด เพราะว่าเพิ่นโอนเงินมาให้เราก่อนเราก็ต้องส่งให้ เพิ่น เราบ่โกงเนาะทุกคนเนาะ ชื่อเพิ่นใจดีสมชื่อเนาะนามสกุลเพิ่นใจดี ใจดีสมชื่อ เอ๊ะล่ะ
ข้อยกำลังออกเพลง
กำลังฮ้องเพลง
นะฮะ หมดไปเท่าไหร่
ร้อยอ่านเบิ่งจักบาทนี่
โอ้ยเนาะ
อาจจะบาท เงินพอเปียกเจ้านั่นนะ
เอ้ย
500ได้ซ้ำนี่แหละ ค่าส่งมัน125 บาท
125 บาท
ส่งไปกลับคืนให้เจ้าของเก่าเพิ่น ไปทุกคน ส่งของเรียบร้อยแล้วรถมาถ่าหับเอาพอดี
โอ้นี่ดี120
ส่งแฟตไป
โอ้ยเหลือเท่าไหร่นี่
ไปเจอกันตลาดเลยเงินพอเปียกเจ้านั่นนะ เจ้าดิใส่เบิดบ่
อุ๊ย
ทุกคนตอนนี้ตัดภาพมาตลาดเจริญศรีเนาะ คุณตาตั้งคุณตาเฮา ไม่ต้องคุณ เอามาสตาร์มาย่างตลาดเจริญศรี
เจ็บอยู่
ฮะ ไปก่อน
ค่อย
เจ้าเสียวยังเนี่ยเจ้าอยากยัง
ค่อยบ่ฮู้ถ้า
เจ้าอยากยัง
เบิ่งก่อนถ้ามันมีหยังกินกัน
ย่างไปคุณ
เปิดต้นตา
ขี่วนจอดไกลเติบเนาะ
โอ้ยขี่วนแต่แท้
ขี่วนหน้าวนหลังอยู่
นี่เนาะ
ขี่วนอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่
ซ้ำสิได้ขี่จอดโอ้ย
หาหม่องจอดรถเด้มันหาหม่องจอดเนี่ย
เกือบฮอด10 นาที เห็นทุเรียนอีกแล้ว
ตาทุเรียนตา
อะไรเห็นอีกแล้วทุเรียน
มันหล่อตาหล่อใจเหลือเกินเนาะ มันหล่อตาหลอดนั่นทุเรียนอีกเลย เห็นบ่
เด้ซื้อตัวนี้เด้
เออ มันหล่อตาหล่อใจเนาะ
ได้เห็นอีกแล้วทุเรียน
<laughs> เพิ่นจะได้จะสิได้กินบ่นี่
ฮะเด้เห็นอีกละ
โอ้
มันรอตารอใจเราเหลือเกิน
ทุเรียนรอตารอ
เอ้าคนนึกว่าจะสิออกไปทางนะ
ทางไหน คนร้ายเนาะข้ามมา เอารถเบรกใหญ่มาเนาะเพราะว่าเมียผมบ่ทันเลิกงานอยู่
ตอนแรกเขาสิไปใส่เขาบ่ไป
สิไปไส เจ้าอยากไปไส ไปงาน
เอ้าคนนึงมันจะขับไปเนาะ
คนก็หลายหลายยามนั่นแหละ
แม่นจ้า
แนวอยากแนวกินก็เพียบ
อีหยังมาสุดๆแหละยังบ่ทันได้ซื้อหยังอยู่
ไส
ต้องจะสิซื้อหยังอยู่ บอกว่าเราอยากกินมะเงาะ
ไผ
ไม่หวาน
อยากกินบ่เงาะ เออก่อนออกเมื่อยังสื่อก็ได้ หาแนวไป
จังได๋ บ่จังได๋เขาจักไปซื้ออันนั้น
หาบักหอยก่อนนี่
หอย
หอยไสวะ
โอ้
มีบ่เนาะบักหอย
มะม่วง
โอ้ คนหลาย ตาเนาะ ทางใด ไปฟังพี่ปะ ของอยากของกินก็หลาย หลายอย่างจักสิเอาหยังเนาะตาเนาะ มันหลายอย่างโพด
มันเลือกไม่ถูกว่าจะซื้ออะไรแต่ตอนนี้เราไม่มีตังค์ เรามีแค่ 300
กับข้าวกับยาไก่ทอด
โอ้ยฉันไม่ได้สระผมมา5 มื้อแล้วเนี่ย
ไหน
คอยนี่บ่ได้สระผมมา5 มื้อ
บ่ได้สระผมหามื้อละ คือบ่สระผม
มื้อแรกสิสระนี่ล่ะ
บักหอยก็บ่มีตาหาบักหอยไปก้อยก้อยไปก้อยไปลาบบักจอง
อันนี้บักหอยเอ้ยบ่แม่น
อยากกับสาวนี่จ้ะ นี่เนี่ยเจ้าอยากนะไปเอานี่
ตีนไก่
เนี่ยฮะ
อาทิตย์
นี่มีกะทิตัวนี้
มีกะทิมีเป็น
มีบ่ในตีนไก่
ฮะ
ตีนไก่
เอาห่อหนึ่งติล่ะถ้าจะอยาก เอาห่อหนึ่งติล่ะ เอาห่อหนึ่งก็ได้ครับแม่
ชุดหนึ่งเนาะ
บ่มีตีนไก่อ่ะ
เจ้าอยากตีนไก่บ่
ถ้าบ่มีตีนไก่คือ กินบ่
แม่ไม่ตีนไก่อยู่บ่อยู่นี่บ่มีเห็นบ่
ไม่มีลูกนี่30 บาท
อยากตีนไก่
แบ่งหน่อยบ่ แบ่งซาวไหม เอาแบ่งซาวไหมลูกแม่
ทุกเอ้ยบอกให้ทุกจักบาทแม่
30 บาทจ้าสองถุง50ลูก เลยขายจะเผื่อเนาะ วันนี้บ่ได้ใส่ถุงเลยนี่
ได้แล้วบอกหอยนี่ หอยเชอรี่ไปใส่ลาบบักจอง
หอยที่เขาอ่ะเนาะ แม่นหอยตัวนี้ในหมอกินแล้ว หอยตัวนี้ซื้อไหม
ชืบ ถ้าเป็นคนจ่ายตลาดเอาจะซื้อเนี่ย
ค่ะ
หือ ไป เจ้าลักเงินบ่ลักเงินพอบิ๊กบ่
ฉันลักเงินฉันขโมยตังค์
เงินพอบิ๊กนี่สิเบิดนำเจ้าล่ะ
บ่เบิดดอก
อาหารสดอาหารแห้งมีเบิด เจ้าอยากหยัง
ฮะ
เจ้าอยากหยัง ได้งออะไรทุเรียนบ่ ฮะ
เรียนอะไรอยู่
เอาบ่ทุเรียนบ่
เรียนเท่าใด
เอ้ยถ้าบ่กินเจ้าข้อยกินผู้เดียวก็ได้
เอา
เอ้า ข้อยกินผู้เดียวก็ได้เอ้า ตัวใดเฮา
เอา ถ้าอันนี้ก็เอ้ยเอา
มีงบ20 บาท เลือกเอาเลย ทุเรียนทุเรียน
รู้เลยว่าจักเลือกเลย
เอาตัวไหน
เอาแบบ สองคู่เนาะ เอาแบบสาม
สอง เอาตัวนี้ก็ได้
เอาแบบไหน
เอ้ยเปล่าแป๊บนึง
ไหน อย่าจับแห้งสิล่ะอย่าจับเออจับแห้ง
อันนี้สุก พอดีค่ะ
คือพอดีเอาตัวนี้บ่ ไปจับแพงเด้อ
เอาตัวนี้
เอาเพื่อไม่หวานเจ้าน้ำติดอ่ะ
ของแม่บ้าน
บ่แม่น เลี้ยงบักทุเรียนนิตามาตลาดน้ำเสียทุเรียนได้นี่ รูปแหละ เอาตัวไหนตัวนี้ตัวนี้นี่
เลย ตัวนี้เหรอ ตัวนี้มันแข็งนี่แหละ
โอ้ยจะจับแพงเลยฮะ
แข็ง
มันกรอบในเหรอครับเนี่ย
กรอบนอกนุ่มในลูก
กรอบนอกนี่กรอบนอกนุ่มใน ตัวนี้เป็นจังได
เรา ฉันหนักมักเงาะนี่ฉันหนัก
เอาตัวใดวะ
ตัวนี้นุ่มข้างในนุ่มอยู่แต่มันนุ่มไม่เยอะ
เงาะ
อ๋อ
ฉันขอทิ้งนี้ได้ไหม
ตัวนี้นุ่ม
นี่ตัวนี้นุ่ม
ตัวนี้นุ่มในครับตัวนี้นุ่มในบ่นี่
ตัวนี้ก็นุ่มในเปียกเขาอยู่
เอาตัวนี้ก็ได้
ฉันหนักเงาะ
เอาซอยกันทำมาหากินแล้วเนาะคอยเลี้ยงทุเรียนเจ้าแล้วเจ้าซอยก็ถือ ทำไมหวานตัวใดบัดนี้
เออคุณอยากได้ตัวนี้คุณอยากซื้อตัวนี้ตัวนี้มันหนัก
จะไปให้แม่หวานกินน้ำเด้อ เออจะซื้อแต่ทุเรียนไป
ซื้อมาเกาะเด้อ
กินตามงบเฮาเนี่ย
งบเบิด
เยี่ยมเป้ยวันในทุเรียนมานี่
ยิ้มไม่หุบ
ฮะ ยิ้มไม่หุบ
เอาในเด้อระวังลืมมาเกาะเด้อ
ไม่เต็มมือ ไปทุกคนหอดบ้านเลย
เฮ้ย
หอด
ว้าย
โอ้ของเต็มถ่ายรถไอ้เนี่ย
อุ้ย
แหมเข้าไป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 ดู
โบรี่เข้าไป
แหมบ่เร่งบ่เร่งเข้าไปพุ่น ไปเดินตลาดพุ่นแหละหลายอย่างเนาะบิ๊กไงเฮ็ด สิจำสูตรให้บิ๊กไงก่อยอันนั้นให้สู้กิน ไอ้ ก้อยบักจอง เดี๋ยวปลานิ่น เอาไปสือปูอัด ปูอัดกับหยังแหน่นี่
ท้องเต็ม
กับไก่ กับผลไม้หลากใหม่
Sure, I can help you with that.
Sure, I can.
ของเต็ม is a Thai phrase.
เนาะ
It can mean a few things depending on the context. Full/filled up.
อิหยังล่ะ
This is the most common meaning,
ไปทุกคนเนาะ
like a container that's full or a place that's packed.
คลิ ปนี้เราก็ถ่ายมาเบิดหมื่นฮอดบ้านเลย ให้บิ๊กไงโซ่ฝีมือ เมียก็จะมาฮอดบ้านเลยไปทุกคนต้องพอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บิ๊กไงกับเมียอยู่ในบ้าน